อีกสามร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไป
ที่ทำงานของคัมภีร์นิวในเช้านี้
ยามฝนพรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าฟ้า
ทรัพย์ เป็นองค์ปฐมฤกษ์ ท่านที่สองนะครับกราบเรียนเชิญ คุณแม่แคทพระแม่ลักษมีฟอรวิวกรุงเทพมหานครท่านที่สามกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์แดนเทพยากรกรุงเทพมหานคร ท่านที่สี่กราบเรียนเชิญท่านอาจารย์กิตภักดิ์ จากบ้านปากปวนวังสะพุง ท่านที่ห้ากราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ศิราตรีบุตรธิดาเทพ ท่านที่หกกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ธีรพัฒน์มนนาคิน ท่านที่เจ็ดกราบเรียนเชิญคุณแม่ใด ท่านที่แปดกราบเรียนเชิญคุณแม่ไร และอีกท่านหนึ่งท่านสุดท้ายขอกราบเรียนเชิญคณะ จากปู่พิษณุโลก ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ทั้งเก้าท่าน ทะเบียนรถบมพิจิตรสี่สี่สองสองนะครับรบกวนขยับรถของท่านนิดหนึ่งนะครับ
ครับตอนนี้อัญเชิญสายญาณบารมีนะครับ
ลูกศิษย์นำมะพร้าวมอบให้กับ อาจารย์แม่เป็นปฐมฤกษ์ได้เลยนะครับแล้วจึงมอบให้กับคณะ สายยานที่ได้ทูลเชิญนะครับ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัสสาเกสีสโตยะกาคงคาโผตังปวตันติมารเสนาปฏิฐาตุงอาสักคนโตปลายิงสุปริมาณานุภาเวนะมารเสนาปราชิตาทิโส สั่งปลายันติวิทังเสนติอเสสโตพระแม่ธรณีเจ้าขาแม่อยู่แล้วหรือยังเจ้าขาอยู่แล้วเจ้าค่ะบัดนี้ลูกขอกราบอัญเชิญทิพยานแห่งองค์พระแม่ธรณีเทวีเสด็จมาสู่ณปรมพิธีการณการบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พอ แต่พอได้เริ่มเบิกเปิดธรณีในเลิกงามยามดีเชิญแม่ธรณีให้เป็นมงคล พอ แต่พอได้เริ่ม เบิกเบิกธรณีได้เลิกงามยามนี้เชิญแม่ธรณีให้เป็นมงคล ขอเชิญองค์แม่ โปรดจงมาช่วยดล ขอเชิญองค์แม่ โปรดจงมาช่วยดล เปิดซึ่งสิริมงคลโปรดจงดล บันดาลเอ่ยเอ่ยช่อ อัญชันพระมารดาแห่งสวรรค์โปรดสุมน พิธี เอ่ย